ยุงลายเนี่ยแต่ละที่ที่ยังมีแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย ก็พร้อมที่จะมีการระบาดของไข้เลือดออก บ้านเราเนี่ยก็มีรายงานนะผู้ป่วยที่เสียชีวิตในเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ยทุกปี ถ้ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะพบผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง รวมถึงผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ยก็ต้องเรียนว่าก็มีโอกาสมากขึ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องพยายามลดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเพื่อไม่ให้มันเป็นเหตุ แล้วก็พยายามที่ทำให้จำนวนผู้ป่วยเนี่ย น้อย เพราะว่าถ้าจำนวนผู้ป่วยน้อยมากเท่าไหร่เนี่ยก็โอกาสที่จะมีผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตเนี่ยมันก็จะน้อยด้วย ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยนะเรามีเรียกว่าสโลแกนเมื่อก่อนเราก็ใช้คำว่า5ป1ขอปแรกก็คือปิดนะฮะปิดนี่ก็คือปิดภาชนะ น้ำใช้นะฮะในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะยังใช้โอ่งอยู่ป้องกันนะฮะไม่ให้มันเข้าไปวางไข่นะได้เต็มที่นะฮะเปลี่ยนนี่ก็คือเปลี่ยนน้ำทุก7วันนะครับบางทีเนี่ยก็คือว่าเราก็มีแจกันใช่ไหมครับแจกันใส่ดอกไม้นะฮะมีน้ำขังอยู่ ยุงก็เข้าไปวางไข่นะฮะมีลูกน้ำเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการตัดวงจร เพราะฉะนั้นเปลี่ยนน้ำทุก1อาทิตย์เนี่ยมันก็จะ ตัดวงจรไม่ให้มันพัฒนาเป็นตัวเต็มวัยได้ ปิดไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วปล่อยนะฮะก็ปล่อยนี่คือปล่อยอะไรนะฮะก็คือปล่อยปลาอันนี้ก็เป็นการใช้ เทคนิคหรือว่าวิธีทางชีวภาพ เราก็สามารถที่ใช้ปลาหางนกยูงนะฮะ ปล่อยนะฮะไปในภาชนะเหล่านั้นนะปลาก็ไป กินลูกน้ำก็ ทำให้ไม่มีนะแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำในภาชนะที่เราได้เลี้ยงบัวอย่างที่ว่าเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นวิธี ปิดไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วปล่อยไปแล้วนะฮะอีกอันนึงก็คือปรับปรุงปรับปรุงก็คือปรับปรุงสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม ต้องไม่ลืมว่า นอกจากในบ้านเราเนี่ย นอกบ้านเราก็สามารถเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ได้ ถ้าเราไม่ได้เอาใจใส่ดูแล เศษขยะภาชนะอะไรต่างๆ ซึ่งมันสามารถขังน้ำได้เนี่ยก็แน่นอนครับมันพร้อมที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย เก็บขยะนะฮะเก็บภาชนะเศษภาชนะอะไรต่างๆ ที่มันจะขังน้ำได้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ทุกสัปดาห์กันก็อย่างที่เรียนนะพื้นฐานก็คือทุก1สัปดาห์มันจะจากไข่มันพัฒนาเป็นตัวอยู่ และสุดท้ายก็คือต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่อง หรือว่าเป็นที่มาเพราะว่าปฏิบัติ อย่างต่อเนื่องหรือว่าปฏิบัติอย่างเป็นนิสัยส่วนของ1ขอเนี่ยก็คือเพิ่มเข้ามาว่าในภาชนะต่างๆเนี่ยนะฮะที่มีน้ำขังเนี่ยนอกจากจะเทน้ำทิ้งแล้วเนี่ยบางทีจะต้องขัดมันด้วย เพราะว่าบอกว่า ไข่ของยุงลายเนี่ยมันสามารถเกาะที่ภาชนะ แล้วก็เหนียวด้วยนะ มันแน่นด้วย ไม่ใช่เกาะธรรมดาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องขัดคือทำลายไข่ให้มันเพราะว่าถ้าไม่ขัดเนี่ย แล้วเราเทน้ำเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวสมมติว่ามีน้ำมาขังอีกฝนตกมาอีก หรือว่าเราน้ำเติมใส่เข้าไปอีก มันก็อาจจะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัย นะเป็นยุงได้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ขัดมันด้วยนะครับภาชนะการดื่มต่างๆก็เลยเป็นที่มาของ 5 ป 1 ข ยุงลายนะครับเป็นพาหะที่นำโรคหลายโรคทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ยุงลายเนี่ยก็เป็นยุงที่เป็นพาหะของโรคนะฮะซึ่งทั้งความเจ็บป่วยนะฮะแล้วก็อาจจะนำมาซึ่งความพิการได้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ช่วยกันนะฮะทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ของมันนะครับ